เชื่อว่าคนสมัยนี้นะคะ ไม่มีเวลาที่จะรับประทานอาหารเช้าหรือว่า breakfast นะคะ หรือไม่มีเวลาที่จะทานอาหารกลางวัน หรือที่เรียกว่า lunch นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูชีวิตแบบคนเมืองยุคใหม่นะคะ ที่ต้องนำอาหารเช้ากับกลางวันมาผสมกัน หรือที่เรียกว่า brunch นะคะ เราจะมาหาที่รับประทาน brunch ใหม่ ๆ ที่หรูหราและกับข้าวอร่อยน่ากินค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
Juepak Channel.
โอ้ยเอาจริงๆ เชื่อว่าวัยรุ่นสมัยเนี้ยมันไม่มีใครตื่นเช้า <laughs> เพราะว่ามันยากมากคุณผู้ชม ยิ่งอาชีพอย่างเอแคลร์นะคะ มันคือฟรีแลนซ์เนี่ยคือมันคืออาชีพอิสระที่เราต้อง control ชีวิตตัวเอง ต้องวางแผนชีวิตตัวเองว่าจะตื่นทำงานกี่โมง จะทำอะไรกี่โมง อย่างเพื่อนของเอแคลร์เรียนจบมาอย่างเงี้ยก็ทำงานบริษัทประจำอย่างเงี้ย อย่างนั้นนะโอ้โห มีโอกาสได้ตื่นเช้า เพราะว่าจะต้องตื่นไปแต้มนิ้วเข้างาน8โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยต้องบังคับตัวเองให้ตื่นเช้า แต่แบบคนที่เป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ย น้อยคนมากที่จะแบบตื่นเช้าแบบหางานเช้าให้ตัวเองอะเพราะว่าต้องการนอนนะครับเพราะเมื่อคืนคือนอนดึกมากนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยก็คือแบบเพื่อนสาวแหละมันก็ชวนไปกินข้าวนะคะ ก็มีน้องโยชินะคะ มีพี่ฟุกนะคะ แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายรวมสมาคมคนไม่ตื่นเช้ากันละกันว่างั้นเถอะร้านที่จะไปในวันนี้เขาเป็นภัตตาคารเป็นร้านอาหารหรูใจกลางทองหล่อนะคะ ที่เขาบอกว่าร้านเนี้ยเขาเปิดมาเอาใจคนที่แบบไม่ได้ตื่นเช้า บางคนกินข้าวเช้าไม่ทันวุ่นวายไปหมดในชีวิตอะก็เลยผสมกันไปเลย ภาษาอังกฤษนะคะข้าวเช้าคือ breakfast กลางวันเนี่ยเขาเรียกว่า lunch ใช่ไหมมันจะมีอีกมื้อหนึ่งที่ฝรั่งเขาชอบเรียกกันคือ brunch เอาข้าวเช้ากับข้าวกลางวันมาผสมกันเป็นมื้อหนึ่งหลายๆคนเชื่อว่าเป็นเหมือนเอแคลร์นะคือผสมกันไปเลยระหว่างมื้อเช้ากับมื้อกลางวันนะคะกลายเป็นมื้อแรกของชีวิตนะคะทุกคนต้องเรียกอย่างนี้ ก็เดี๋ยวไปดูกันนี่สิ่งที่กำลังทาอยู่นะคะคือมีเดอร์มานะคะคุณผู้ชมค่ะตัวนี้คือผลิตภัณฑ์ที่เอแคลร์แบบมีติดบ้านแหละเพราะว่าเอแคลร์เป็นคนน้ำเหลืองไม่ดีไงสังเกตว่าเอแคลร์จะเป็นคนมีแผลตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช้แต้มมาตลอดซึ่งหลังๆเนี่ยหลายๆคนแบบถามมาใน IG Live ยังใช้ตัวนี้ทากับรอยหน้าอยู่ไหมก็โอเคงั้นกลับมาใช้ให้ดูละกันคุณผู้ชมค่ะถ้าใครอยากรู้ผลลัพธ์นะคะว่าเมื่อเราเอาตัวมีเดอร์มาเนี่ยมาใช้กับรอยแผลที่เกิดจากสิวเนี่ยบริเวณแผลเป็นบนหน้าเนี่ยมันหายหรือมันดีขึ้นยังไงหรือเปล่านะคะก็รอดูรีวิวตัวเต็มได้เลยนะคะแต่ถ้าใครที่อยากได้ก่อนเนี่ยก็ลองไปหาซื้อกันได้นะตามร้านขายยาคือจริงๆเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งที่หมอเขาแนะนำไงก็แค่กลับมาใช้ให้ดูช่วงนี้ก็เลยทดลองอยู่นะฮะแต่ยังไม่สรุปผลในคลิปนี้เท่าที่จะเห็นจะมี2ไซส์มันจะมีไซส์เล็กคือ450 บาทไซส์ใหญ่น่าจะเป็น860 บาทนะฮะลองไปหาซื้อกันได้นะคะช่วงแรกหลายคนคงใช้แหละแค่คลิปนี้จะมาบอกเฉยๆว่าใช้ให้ดูอยู่เป็นช่วงทดลองใช้นะคะอีกข้อหนึ่งของตัวนี้นะคะคือทาเสร็จแล้วเนี่ยคือสามารถแต่งหน้าต่อได้เลยนะคะก็ขออนุญาตไปแต่งหน้าและไปเจอกันที่ร้านค่ะ
Just another sunny day in Southern California. It's where the people came to play. Don't let them transform you. Oh, Come and see.
วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โรงแรม Novotel Suite ค่ะสุขุมวิท 34 นะคะทุกคนเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของสุขุมวิท 34 ค่ะที่สามารถมา have brunch กันได้นะคะทุกคนไปดูด้านในกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Whiteshuffle ค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยปังมากเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
คุณเอแคร์มากี่ท่านคะ
มาประมาณ 30 กว่าท่านค่ะ
30กว่าท่านนะคะวันนี้ร้านเราไม่พอต้องขออภัยนะคะ
<laughs>
Welcome
ได้ค่ะ นี่เรามากับเพื่อนฝูงนะคะ Happy Birthday นะคะน้องโย <laughs> อุ้ยพี่โมกวางเดอะเฟสก็มานะคะ นี่เป็นโจอี้บอยค่ะ
นู้นใครคะดารา
เออเห็นไหมล่ะ
It's the only place we're living, we're living. It's that West Coast point of view. Easy when it's always summertime. You and I carefree attitude. Who cares what the people
พอมาถึงด้านในนะคะทุกคนบรรยากาศคือดีมากๆเลยค่ะแล้วก็เงียบสงบสวยงามเหมาะกับการมา have lunch ที่นี่มากๆเลยค่ะเดี๋ยวไอ้แค่นะคะจะทำการสั่งอาหารค่ะทุกคนค่ะก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่าที่นี่มีเมนูอะไรบ้างค่ะทุกคนไปดูกันเลยค่ะคุณพี่ค่ะยังไงคะ
ค่ะก็ที่ทางร้าน Whiteshuffle นะคะทางเราก็จะเสิร์ฟเป็นเมนู all day brunch ค่ะ
อ๋อ
all day brunch เมนูของเราจะเริ่มเสิร์ฟตั้งแต่9โมงเช้านะคะจนถึง3ทุ่มเลย
ค่ะ
โดยคอนเซปต์ของอาหารทั้งหมดนะคะเราจะดีไซน์มาไม่ว่าจะเป็น1ท่านหรือว่า sharing เนี่ยก็เหมาะเหมือนกันใช่แล้วก็เราจะมีเมนูของเราจะเริ่มต้นที่280บาทค่ะเป็นราคาที่
อืม
friendly มากต่อให้เราเปิดอยู่ในโรงแรมหรือว่าเป็นใจกลางทองหล่อเนี่ยเราก็ไม่อยากจะให้ลูกค้ารู้สึกว่ามาทานแล้วรู้สึกว่าราคาสูงเกินไปใช่ค่ะเราก็จะเป็นการเน้นในการ
อืม
working hard on แบบเป็นการเน้นในส่วนของการทำงานหนักในเรื่องของการควบคุม food cost
อืม
เพื่อที่จะทำให้เข้าถึงทุกเพศทุกวัยใช่ค่ะเมนูของเรานะคะก็จะมีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นเมนูของ
อืม
à la carte หรือว่าจะเป็นเซตเมนูนะคะเซตเม้นูเนี่ยก็เริ่มต้นที่690บาทค่ะเป็น
โอ
starter main course แล้วก็ dessert ค่ะ
โอ้ก็แสดงว่าถ้าที่ฉันมานะคะคุณผู้ชมขาก็สามารถสั่งเป็นเมนูเดี่ยวๆแบบนี้ได้หรือหุยคุณพี่มีเป็นคอร์สได้ไหมมีอะไรบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีstarter แล้วก็ main course แล้วก็จะเป็นของหวานค่ะ
อืมก็สามารถมีเป็นแบบนี้ได้เหมือนกัน
ใช่ก็คือเรียกได้ว่า690บาทเนี่ยก็คือครบเลยใช่ค่ะ
โหอันนี้เป็นโรงแรมหรูใจกลางทองหล่อนะคะแต่ว่าเราจำหน่ายราคาเท่านี้คือเขาบอกว่าเขาเป็นนโยบายของร้านเนี่ยค่ะคุณผู้ชมขาที่จะจัดเซตมาให้มันเป็นเซตที่พอเหมาะเพื่อจะได้คุม
ใช่ ใช่
cost ให้ได้ในราคาที่มันถูกลง
ใช่ค่ะการที่เราคุม
เออ
cost ได้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือเราเลือกใช้วัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบ local โดยที่ร้าน
ค่ะ
Whiteshuffle เนี่ยคำว่า Shuffle เนี่ยมันคือการสับเปลี่ยน
อืม
ใช่การสับเปลี่ยนก็คือวัตถุดิบ local เนี่ยมันไม่ได้มีในทุกฤดูกาลแต่ละฤดูกาลก็จะมีวัตถุดิบแต่ละอย่างไม่เหมือนกันใช่เราก็เลยแบบสับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเมนูทุกๆ3เดือนค่ะ
ค่ะ อืม อื
ใช่ อย่างวันนี้เราจะมีสลัดยกตัวอย่างนะคะ อย่างในสลัดเราก็จะเสิร์ฟแบบเป็นลูกมะเดื่อออร์แกนิกที่ปลูกโดยแบบชาวไร่บริเวณกรุงเทพพิถีพิถันในการปลูกมากไม่ได้เป็นสเกลของโรงงานเนาะมันไม่ได้เป็นสเกลที่แบบขายส่งออร์แกนิกทุกขั้นตอน
ค่ะ โหก็เรียกได้ว่าทาง Whiteshuffle เองก็โชคดีนะที่ได้ซัพพลายเออร์ดีๆถูกไหมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นสิ่งที่ออร์แกนิกค่ะทุกคนดังนั้นใครที่มาร้านนี้เนี่ยก็จะได้รับประทานนะคะวัตถุดิบที่ดีค่ะทุกคนค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็วัตถุดิบที่ดีเนี่ยจะไม่ perfect เลยค่ะ ถ้าขาด skill นะคะ ก็เชฟของเรานะคะมาจาก
โห
ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
หรอ
ใช่ ก็จะมี skill ในการทำอาหารเทคนิคขั้นสูง แล้วก็เอามา adapt กับวัตถุดิบ local ของไทยทำให้จานที่มันออกมาเนี่ยเป็นจานที่ perfect ค่ะ
มุยน่ารับทานมากเลยค่ะงั้นเอางี้วันนี้สั่งให้เอแคลร์สักแบบเมนูไหนก็ได้ที่รู้สึกว่าเป็น
ได้
signature ของที่นี่
ได้ค่ะ
นะคะตื่นเต้นทุกคนเมนูพิเศษค่ะที่จริงๆเขาไม่ได้มีวางจำหน่ายนะคะแต่ว่าเขาทำมาให้ดิฉันเพื่อเป็นการต้อนรับค่ะเป็นสตรอเบอรี่มิลค์เชคค่ะทุกคนค่ะแอบรู้มาว่าตัวผงโกโก้นะคะที่ใช้ในการทำมากระฮงตัวนี้นะคะเป็นผงโกโก้ที่ปลูกที่จังหวัดชุมพรเฮ้ยทุกคนนี่ไงถึงบอกว่าเขาคัดสรรวัตถุดิบที่น่าสนใจค่ะแล้วก็ทำออกมาแล้วมันสวยงามมากเลยค่ะ
Slice of heaven. It's the only place we're living. We're living. It's that West Coast point of view. Easy when it's always summertime fun. For you and I, carefree attitude. Who cares what the people think? It's been turning kinda gray in Southern California.
ตอนนี้นะคะทุกคนค่ะอาหารก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะเยอะมาก <laughs> ชาวเน็ตนะคะ กว่าจะรับทานนะคะทุกคน <laughs> เยฮาจีก็ถ่ายไม่หยุดนะคะเยโมเหมือนแบบผู้แบบว่าตัดสินงานศิลปะ <laughs> อีดอก
Damn thing, I'm too excited. Dark liquor with the palm trees. It's all or nothing. Ooh, it's all or nothing. Ignore the signs and socialize. Come and see what you've been missing on a little slice of heaven. It's the
เวลาผ่านไปร่วม 40 นาทีค่ะทุกคน อินฟลูเอนเซอร์ก็คือยังถ่ายกันไม่เสร็จเลยค่ะ <laughs> แม่หิวไหม
หิวมาก
ทำไมเราถึงยังกินไม่ได้อ่ะ
ถ่ายรูปอยู่ ยังไม่เสร็จ
<laughs> ทุกคน โอ้ยกว่าจะได้รับทานค่ะ
แล้วฉันนั่งตรงนี้ตายมากย้อนแสงอ่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ได้ตาย ได้จริงๆ พร้อมกันหรือยังคะ
มา
อย่าเรียกว่า brunch เรียกว่า lunch
มันเกินจะบลันช์แล้วค่ะ
เรียกว่าดินเนอร์ดีกว่าค่ะ
โอ้ยอ่ะเริ่มกันเลยค่ะทุกคน อันนี้เมนูนี้คืออะไรคะ
เป็น steak and egg ค่ะ
โอ้เป็นสเต็กเนื้อวากิวแบบนี้นะคะทุกคน น่ารับทาน
ใช่
น่าจะเนื้อหมู
มากค่ะซึ่งวิธีการกินต้องรับประทานไงคะ
จะมีซอสค่ะ
ราดแบบนี้ใช่ไหมคะคุณบิลลี่
ใช่ค่ะ
ว้าว ใครที่แบบชอบทานเนื้อคือตุยได้เลย
นี่มาจากที่ไหนคะ
มันจะมีซัพพลายเออร์เขาขายเนื้อวัวเนื้อวัวเนี่ยเขาเลี้ยงในทุ่งหญ้าที่มันใกล้กับแม่น้ำ
เออ
นี่อันนี้คือ story ที่เขาขายนะ
ค่ะ
หญ้าที่มันอยู่ใกล้แม่น้ำอะมันจะให้ความชุ่มชื่นแล้วก็แม่น้ำมันไหลมาจากเทือกเขามันจะทำให้แบบพวกแร่ธาตุอะไรต่างๆเนี่ยมันซึมซับผ่านหญ้า
อืม ซึม เออ
แล้ววัวก็กินไปแล้ววัว
ได้อีกทอดหนึ่ง
ก่อนที่เขาจะเชือดอ่ะเขาจะเปิดเพลงให้ฟัง
เลิศนะ
ใช่ไหมล่ะที่จะเมื่อกี้จะแกล้งถามนะว่าวัวมาจากไหนทุกอย่างมันมี story จริง
ที่สุด
เฉลยค่ะ เขาใหญ่
วัวลุ่มแม่น้ำนะคะว่าจะเป็นยังไงเอแคลร์ปกติไม่ทานเนื้อนะคะแต่ว่าจะลองทานที่ Whiteshuffle นี่
อันไหนอร่อยอีกอันนี้น่าจะพอแล้วขอลองชิมได้หน่อยนะคะ
ไหนไหน
ต้องกินเลยใช่ปะต้องกินเลยใช่ปะ
ไปได้เลยเหรอ
เนี่ยน้องโย
ได้มากพอวัวมันแบบฟังเพลงก่อนตายเนาะแบบเนื้อนางแบบว่ามีความแบบดุกดิกดุกดิก
เป็นไง
นุ่มมาก
ซอสนางอร่อยมากเลยอ่ะ
ซอสดี
โคคัต
ใช่ cold cut นี่ก็จะเป็นแบบ
มันคือเนื้อ
นี่
ที่สุกแล้วใช่ปะ
มันกึ่งมันลมควัน
อันนี้เนื้อเหรอ
มันลมควัน
ไม่มันหมูมันเลย
คนกินก็แอปพูฟนะ
บิลลี่อร่อยมากเลยอ่ะ
จริงหรือเปล่าหรอ
จริง
อันไหนอร่อยสุดสามอันนี้
อร่อยทุกอันเลยอ่ะ
อร่อยแน่
ฉันเห็นว่าผู้ดีเขากิน
น้องโยชอบแน่เลยอ่ะอันเนี้ย
กินได้เรื่อยๆเลย
เรื่อยๆฉันบอกเลยกินได้เรื่อยๆอันเนี้ยต้องกินกับไวน์
เราต้องกินกับอันนี้ด้วย แล้วมันจะคล่อง
มันจะกุ๊กกุ๊ก
ก็คือกุ๊กแหละกินได้เรื่อยๆเมามอยกับแชมเปญนะคะ
เออ
enjoy กับอาหารมาก
เห็นไหมล่ะพี่ฟุกเป็นไงบ้างคะอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ไม่หยุดเลยค่ะเชื่อค่ะเอาไปวางเลยค่ะ ว้าว
เป็ดอันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าก่อนตายเนี่ยให้ฟังชินบัญชร
เป็ดแห่งธรรม สิ่งนี้อะไรครับบิลลี่สลัดอะไรคะ
ขอบสลัด
Cobb salad นะคะมีไข่ค่ะทุกคน
อันนี้คือถ่ายแล้วเหรอ
สดชื่นไหมเป็นสลัดที่สดชื่นน้อย
อันนี้คือมาอันนี้
อันนี้จะเป็น buttermilk dressing ก็คือเป็นแบบว่าเนยแล้วก็นมแล้วก็
เป็นยังไง
มะเดื่อดี
แบบปรุงแบบสูตรของทางร้านแต่ dressing
เป็นน้ำสลัดเนยนม
ใช่
นี่สลัดอร่อยมาก
มะเดื่อดีอ่ะ
ดีใช่ไหม
มะเดื่อดี
เป็ดโดนลุมแล้วค่ะ
นี่
พี่โอเป็นไง
ซอสนางอร่อยมาก ดูสิ
เป็นไงบ้างคะเป็ดข้าวสวยอ่ะเพื่อนๆบอกว่าเป็ดอร่อยมากเลยค่ะทุกคน
อร่อยมาก
ก็คือผลไม้มันเป็นอยู่ในตระกูลกลุ่มตระกูลผลไม้อะ
เป็ดดีมากไม่พออ่ะ
คาโบนาร่าแต่ที่อื่นอ่ะมันจะเป็นแป้งแบบเส้นอันนี้เป็นแป้งแบบ
ไม่ค่ะ เออ
เราตีมมันจะแบบว่า
อ๋อเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
เพื่อให้แบบว่า
โอ้ย เกินไปอ่ะ
เออแล้วก็กินแบบพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
พี่โมซอสอร่อยมาก
เป็นไข่เหรอ
เออแล้วมันจะเป็น feel
อ่ะเอาช้อนมาตักเลยไม่ต้องซ่อมช้อนเลย
เป็น feel
เราอาจจะไม่เคยได้กิน
ตายไหม
ตายไหมเคยได้สัมผัสรสนี้ไหม
ทุกคน
ตายได้เลยไหม
ยาจิ้นนัวมาก
ตายได้เลยไหม
ไข่อ่ะความไข่อ่ะ
ตอบก่อนตายได้เลยไหม
โยต้องเปิดใจ
อย่าเพิ่งตาย
ปกติคาร์บอนจะเลี่ยนๆใช่ไหมอันนี้มันแบบงู
โอ้เนี้ยนัวไม่เลี่ยน
อ่ะ
เป็นไง
ขอกินหน่อยเด็
ไม่เคยคิดว่าอยู่ดีจะได้กินอะไรแบบเนี้ย
เออ
มันอร่อยจริงๆนะ
อร่อยจริง
เอาอะไรอีกเอาเพิ่มบ้าง
เอาอะไรเพิ่มไหมเหรอเอาเป็ดตัวหนึ่ง
เอาแบบ
ได้ไหม
ๆเอาแบบ
นี่นะคะเป็น Fish and Chip นะคะ
ปีที่แปลว่าปลานิโมอ่ะ
มันแน่นเนาะ
ทุกคนมันมีแต่ปลาดูดิ
ปกติกินแต่ปลากระพงปลาอะไรแบบเนี้ย
มันคือปลาทู
กินแต่ปลานิลค่ะ
มันดีมาก ปลาดีมาก
อันนี้คืออะไรนะคะ
Beef on toast ค่ะจะเป็นเนื้อสเต็กวากิวนะคะเสิร์ฟมาพร้อมกับ French toast ค่ะ
นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นเนื้อนะคะที่อยู่บนขนมปังอย่างนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นเนื้อวากิวค่ะทุกคน
อืมเสียงอ่ะ
อุ้ยทำไมมันกรอบขนาดนั้นน่ะ
นี่ขนาดตั้งไว้นานเลยนะ
เสียงมันกระดูกหัก
มันมีชีสด้วยอ่ะมาแล้วเนื้อหอมมากแล้วต้องก่อนว่าสัมผัสที่คุณจะได้รับนะคะขนมปังคือกรอบมากแล้วมันจะตัดด้วยผงชีสแล้วมีเนื้อวากิวซึ่งหอมอยู่แล้วอะแล้วพอกลิ่นเนื้อกับกลิ่นชีสมันผสมกันอะบวกกับกลิ่น toast ของขนมปังอะ ทุกคนอร่อยอ่ะ
มะเขือเทศ
นี่คืออะไรอ่ะนาดีโอ
มะเขือเทศมาจากเชียงใหม่
เหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็น local ของเราเหมือนเดิมเลย
อันนี้คือ Queen Tomato นะคะ
ใช่เชียงเป็นมันจะเป็นเชียงใหม่
อืม
Green Tomato แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะมี
อืม มะเขือเทศหวานมาก
มาก
ดี
ดีมากมะเขือเทศหวานมาก
อืม
อร่อยอ่ะอันนี้อร่อยมาก
Euphoria. Oh, oh. Don't worry about it, don't worry about a damn thing. I'm too excited. Dark liquor with the palm trees.
อันนี้นะคะขนมหวานเขาค่ะ
ไหนคะทีรามิสุ
ข้างบนมันคืออะไรวะพี่ฟุ๊กอันนี้ไอ้สีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย
เจมันเป็นเหมือนเจลลี่ปะ
เดี๋ยวจี้หล่อนทานก่อน
Coffee jelly เพราะว่าแบบทีรามิสุมันต้องแบบ
อืม coffee jelly
แล้วก็พุดดิ้ง
อร่อยมากและสิ่งนี้คือแพนเค้ก
อ่ะแพนเค้ก
แพนเค้กใช่ไหม
แล้วพิกเลตเหรอ
มาร้อนๆเลยค่ะอร่อยมากตรงกลางร้อนมากอย่าจี้อย่าเก่ง อย่าเรียกปากพองละกัน นี่อะไรนี่อะไร
รู้แล้วอะไรเปลว
ข้างในมันช็อกโกแลตค่ะเป็นมูสเป็นเนื้อมูสนะคะแล้วก็เคลือบด้วยสตรอเบอรี่
คือ
สตรอเบอรี่หรอ
ไม่หวานเกินไปเนาะ
หรือลาส
เอาอีกแล้ว
นี่เขารู้ ingredient จริงๆทำไมมันจะมีปัญหาอะไรนักหนา
หรือเปล่า
สตรอเบอรี่ค่ะมา
แต่ว่าที่เคลือบเป็นราสเบอร์รี่
นี่ไงเห็นไหมล่ะเดากันเป็นถูกเลยค่ะทุกคน
California, but I'm allergic to the rain. What happened to euphoria?
โอ้ยอิ่มมากๆเลยค่ะทุกคนขอบคุณคุณบิลลี่นะคะ
ยินดีค่ะ
นี่เลยมาใช้บริการกันได้
สำหรับเมนู All Day Brunch นะคะเราเปิดตั้งแต่9โมงจนถึง4ทุ่มเลยค่ะ
ใช่เวลายาวนานเหลือเฟือมากค่ะ
ถูกต้องค่ะร้านจะอยู่ที่ซอยสุขุมวิท34นะคะหรือว่าเป็นโรงแรมโนโวเทลสวีทสุขุมวิท34ค่ะถ้าจะมากับ BTS เนี่ยมา BTS ทองหล่อทางออกที่2ค่ะ
ค่ะก็เข้ามาถึงได้เช่นกัน
ใช่
นะคะ
คุณแคร์
ค่ะ
ทานอิ่มแล้วง่วงไหมคะเห็นตาปรือ
ๆก็ค่อนข้างง่วงนะคะ
ถ้าเกิดว่าง่วงนะคะก็ร้านอาหารเราเปิดอยู่ในโรงแรมเนาะแล้วก็เราก็มีห้องพักข้างบนให้ด้วย
จริงเหรอ พักจิบๆนะคะบริเวณชั้นหนึ่งของโรงแรมนะคะนี่สามารถมานั่งกันได้นะคะ
Welcome drink นะคะ
เป็น welcome drink
อร่อยมากค่ะ
เห็นไหมล่ะ
ส่วนนี้นะคะก็จะเป็น float bar ค่ะเดินเข้ามาจากล็อบบี้โรงแรมก็จะเจอเป็นที่แรกเลยก็ operation hour ก็คือตั้งแต่เที่ยงจนถึงเที่ยงคืนเลยสามารถนั่งชิลได้จนถึงเที่ยงคืน
นี่นะคะอุ๊ย เหมือน mock up เลยอะ <laughs> หันไปแล้ว เยโมเหมือน <laughs> นี่นะคะเรามาห้องพักกันค่ะทุกคนไทยแลนด์ว้าว ทุกคนห้องของพวกเรา
เป็นประจำก็คือเวลาเรามาที่พักเนี่ยจะเข้ามาดูห้องน้ำก่อน
ที่แรกจริงๆว่าเอ๊ะยังไง decorate ถ่ายรูปสวยไหมอะไรไหมนะคะทุกคนอุ้ยเจมีองค์มีอ่าง
ระวัง ให้ลงไหม
ถ้าลงก็จะไวรัล โอ้ยโอ้ยอุ้ยเซ็กซี่มาก
เปิดหนังให้เป็นไวรัลเลย
เปิดได้เป็นไวรัล อุ้ยเจ โหยดีอ่ะนี่นะคะนี่ก็เป็นส่วนของห้องนอนนะคะนี่ซึ่งแบบปังมาก
และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคะแขก
ทำไม
คือโรงแรมนี้อยู่ใจกลางเมืองคืออยู่ย่านทองหล่อซึ่งเป็นย่านแบบธุรกิจของกรุงเทพมหานครเลยตรงนี้คือไปใกล้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น BTS หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวในตอนกลางคืนก็คือแบบจุก
ๆนะคะนี่คืออะไรคะ
โซนที่เรา
แต่งตัว
กว้างขวางมาก
นี่แล้วก็เป็นมินิบาร์อยู่ตรงนี้นะคะโอ้ยเลิศเลิศเลิศนะคะ
ใครที่อยู่ในเมืองแล้วแบบเบื่อห้องนอนตัวเองที่บ้านอยากปรับเปลี่ยนแบบวิสัยทัศน์ห้องน้ำก็สามารถมาพักได้
วิวก็เป็นวิวเมืองเลยวิวทองหล่อเลย
ใช่
นี่แบบนี้
โหบ้านฝั่งตรงข้ามอ่ะไม่ไหว
นี่นะคะ วิวคือทองหล่อไม่ไหวค่ะทุกคน
ที่สำคัญตรงเนี้ยใกล้ห้างสรรพสินค้าด้วยไม่ว่าจะเป็นเอ็มควอเทียหรือว่าเอ็มโพเรียม
ยังไง
เออ
ก็แบบไปได้ใกล้ๆแป๊บเดียว
จริง
ก็คือเรียกได้ว่าห้องกว้างขวางมากๆเลยค่ะทุกคนนี่เดี๋ยวคืนนี้นะคะพวกเราก็จะอยู่เล่นกันห้องนี้ค่ะทุกคนคืออยากเมานิดนึงค่ะทุกคนตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาเนี่ยธุรกิจหนึ่งที่เรามองรู้สึกว่ามันได้รับผลกระทบเยอะมากคือธุรกิจของการท่องเที่ยวและการโรงแรมต่างๆนะคะตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะโอ้ฉันนอนเมาไปเลยนะฉันจะหลับแล้วอ่ะคือเตียงมันนุ่มมากเลยอ่ะจะเห็นว่าแต่ละโรงแรมแต่ละสถานที่เนี่ยจะมีการจัดโปรโมชั่นเยอะมากที่นี่ก็เหมือนกันค่ะทุกคนค่ะกับ Novotel Suite นะคะที่สุขุมวิท34นะคะคุณผู้ชมค่ะก็มีโปรโมชั่นจุกมากๆเลยเป็นแคมเปญเกี่ยวกับการ staycation ค่ะทุกคนค่ะก็คือเรียกได้ว่าปกตินอนอยู่ที่บ้านมันน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะออกมานอนนอกสถานที่ค่ะทุกคนนี่ในราคาที่มันถูกมากๆค่ะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนมากันนะคะ
นะคะ
นะ
นะคะ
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 นะคะ แล้วนี้นะคะพวกเรานะคะก็อิ่มแล้วนะคะก็จะต้องนอนพักผ่อนกันแล้วค่ะทุกคนค่ะเพราะว่ามันน่านอนจริงๆต้องลาไปแล้วค่ะไปเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
Subscribe ด้วยนะคะ
นี่ทุกคนจริงๆอ่ะนี่เอแคมีความรู้สึกว่าไอแคมเปญที่ว่าเนี่ยที่เขาอยากเชิญชวนทุกคนออกมาเที่ยวนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันดีมากเลยนะเพราะว่าปกติอ่ะห้องพักที่นี่นะคะถ้าแบบราคาปกตินะ 3,000 ถึง 4,000 นะทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยเขามาจัดโปรโมชั่นเราเพียงแค่ซื้อ drink voucher แล้วเราได้ดื่มอ่ะแล้วเราได้ห้องพักฟรีอ่ะนี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มมากเลยค่ะถ้าเบื่อก็ออกมาหรือถ้าไม่อยากมาคนเดียวทักมาชวนได้นะคะ <laughs>